นะครับทุกคน ตอนนี้บ่าวหลั่งก็มารับน้ำแข็งครับ เอาน้ำแข็งเสร็จกำลังจะกลับค่ะทุกคน ดูดิ กำลังจะกลับครับผม เนี่ยดูน้ำแข็ง ชีวิตการอยู่ท้ายกระบะเนี่ยบ่าวอิ๋วเพิ่นอยู่ทางเทิงพุ่นพี่น้องอยู่ทางเทิงเห็นบ่ บ่าวหลั่งสิมาถ่ายติดชีวิตอยู่ท้ายกระบะของบ่าวหลั่งในเวลาการทำงานของบ่าวหลั่งให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็บ่าวหลั่งก็ยืนอยู่เด้อทุกคนเด้อ ยืนอยู่ในท้ายกระบะฮะทุกคนเนี่ย เนี่ยก็เสียวๆย่านๆหน่อยนึงแหละทุกคน เดี๋ยวบ่าวหลั่งสิถ่าย อ่าถือโอกาสถ่ายถนนหนทางอยู่ในประเทศไทยให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปเลยพี่น้อง เบิ่งนำกันว่าถนนประเทศทางอ่าถนนหนทางอยู่ในประเทศไทยมันสิเป็นจังไดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับเบิ่งไปนำกันพี่น้อง นี่ตอนนี้บ่าวหลั่งกำลังเดินทางกลับไปสามัคคีพี่น้อง กลับไปสามัคคีไปส่งน้ำแข็งอยู่สามัคคีพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่าวหลั่งก็อยู่ในท้ายกระบะฮะทุกคนดูดิ นี่พี่น้อง แถวนี้ก็สิเป็นโรงน้ำแข็งเบิดทุกคน ทางหน้าบ่าวหลั่งนี่ก็บ่อนบ่าวหลั่งถ่ายอยู่นี่ก็สิเป็นปั๊มน้ำมันเด้อทุกคนนี่น้ำปั๊มน้ำมัน ปตท ปั๊มปตทพี่น้อง นี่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 ต้นเพียงนี่ต้นมังมีทุกคนนี่นี่นี่ต้นมังมี คันภาษาไทยก็ต้นขนุนฮะทุกคนต้นขนุน ชีวิตการอยู่หลังรถของบ่าวหลั่งพี่น้องกันเพราะว่ารถใหญ่เสียรถใหญ่เพก็ได้อยู่ท้ายกระบะแบบนี้แหละพี่น้องก็โอ้เสี่ยงหน่อยนึง <laughs> เพราะว่ามันก็นี่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่อยู่ทางหลังรถทุกคนก็สิเป็นแบบนี้แน่นี่สิเป็นปั๊มน้ำมันทุกคน ปั๊มน้ำมันอยู่ในประเทศไทยพี่น้อง สะพานนี่ทุกคนบ่าวหลั่งก็สิมายูเทิร์นในนี่ทุกคนรถก็สิมายูเทิร์นในนี่แล้วก็พุ่นไปทางพุ่นเป็นกองสลากที่ว่าบ่าวหลั่งเคยถ่ายเบิ่งแหละพี่น้องเบิ่งตึกสูง เบิ่งตึกสูงพี่น้องตึกสูงอยู่ในประเทศไทยพี่น้องโอ้ นี่ทุกคน เห็นบ่ตึกสูงอยู่ในประเทศไทยพี่น้องโอ้โห ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยได้นี่เขาว่าน่ะพี่น้องโอ้โห เนี่ยฮะทุกคนดูดิ บ่ลังบ่ลังกระซุ่มซุ่มบ่ได้ปานใดพี่น้องเพราะว่ามือหนึ่งก็จับเสือกอยู่นี่นี่ทุกคนมือหนึ่งก็จับเสือกอยู่ทุกคน มือหนึ่งก็จับเสือกอยู่เพราะว่ามัดเสือกไว้ทุกคน มัดเสือกไว้เพราะมีบอลจับแน่ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ ตึกสูงอยู่ในประเทศไทยพี่น้องโอ้สวยงามมากพี่น้องสวยงามมากทุกคนโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากฮะทุกคนดูดิ โอ้โหนี่อันนี้จะเป็นถนนอยู่ในประเทศไทยเด้อทุกคนเด้อถือโอกาสว่าถ่ายถนนหนทางอยู่ในประเทศไทยพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นำกันไปนำกันเลยทุกคนนี่ ดูดิทุกคน ห่างกันบ่กี่เมตรกะ สิเป็นสะพานลอยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยสิเป็นป้ายรถเมล์ได้ทุกคนนี่ป้ายรถเมล์รถเมล์รถโดยสารจอดได้เบิดทุกคน ดูดิ รูปนายหลวง พ่อหลวง รูปพ่อหลวงพี่น้องนี่ก็เพิ่นจะตั้งอยู่นี่ ชีวิตการทำงานของบ่าวหลั่งกะแต่ละมื้อกับพี่น้องก็แนวนี้แหละทุกคนกะมาถ่ายเพราะว่าบ่าวหลั่งก็บ่ค่อยได้ไปไสพี่น้องบ่าวหลั่งกะ เดี๋ยวบ่าวหลั่งเมือบ้านก่อนเด้อสิ้นเดือนนี้บ่าวหลั่งสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งยามเมือบ้าน บรรยากาศอยู่ในบ้านบ่าวหลั่งบ่าวหลั่งสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งสิสมคำว่าสิสมคำที่ว่าบ่าวหลั่งเว้าบ่ว่า ทุกข์ยากปาก หมองบ้านบ่าวหลั่งก็แบบว่าแห้งแล้งสิหาเงินหาทองมันก็ลำบากนะทุกคนนะ ยาก มีแต่ใช้เงินอย่างเดียวแต่บ่มีรายรับเข้ามามันก็บ่ได้พี่น้องอยู่เมือบ้านก็โอ้อยู่บ่ดนดอกอยู่สามมื้อพี่น้องบ่าวหลั่งสิเมือสามมื้อสามมื้อเมือธุระ ธุระหน่อยหนึงพี่น้อง นี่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  พี่น้องเห็นบ่ ถนน อยู่ในประเทศไทยพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นี่เป็นตลาดอันนี้ถูกตลาดมั้งนี่ทุกคนนี่ตลาดบ่าวหลั่งว่า โอ้โห ทุกคนเลยเบิ่งแน่ทุกคน สวยงามมากพี่น้องยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากทุกคน เดี๋ยวบ่าวหลั่งสิกลับมาถ่ายฟังนี่ทุกคนนี่ นี่พุดเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังฮะทุกคนโอ้เพิ่นเฮ็ดหยังฮะเพิ่นดึงสายไฟเด้อฮะคนเดินสายไฟก็มีทุกคนอยู่ในประเทศไทยน่ะหรือว่าเพิ่นสิตัดต้นไม้อยู่ในประเทศไทยนี่ต้นโพต้นไฮต้นไทรจังซี่เพิ่น ต้อง อ่าเอาน้ำหวานน้ำแดง มาไหว้ซะก่อน เพิ่นต้องเอาน้ำหวานน้ำแดงมาไหว้ซะก่อนทุกคน เอาไหว้แล้วเพิ่นจึงได้ตัดคือบ่าวหลั่งเห็นอยู่ในพี่ เพิ่นก่อนเพิ่นสิตัดต้นไม้นี่เพิ่นเฮ็ดแนวนั้นพี่น้องอยู่ในประเทศไทยนี่โอ้ ตอนนี้บ่าวหลั่งก็สิฮอด ไฟแดงสนามบินน้ำแล้วพี่น้องนี่นี่นี่อันนี้คือไฟแดงสนามบินน้ำตรงไปพุ่นก็สิเป็นท่าน้ำนนท์ เด้อทุกคนนี่สนามบินน้ำทุกคน สนามบินน้ำพี่น้อง อ่า อยู่ฝั่งนี้คันว่าอยู่ขวามืออยู่ซ้ายมือทุกคน นี่รถเมล์โอ้ ป๊าตุ รถเมล์พี่น้องเห็นบ่ คันบักใหญ่หนึ่ง รถเมล์มีแอร์นี่พี่น้องเศร้าบาทขึ้นไปนะ คันขึ้นไปนะเสียเศร้าบาทพี่น้อง คุ้มนะฮะคันคนนั่งเป็นกับบ่ยากเสียค่าแท็กซี่บ่หลายเสียเศร้าบาท คันว่าคนนั่งเป็นฮอดไซฮอดไซลงไซลงไซจังซี่เฮาก็มีบ่อนกดปุ่มกดบอกได้ เฮาสิลงนี่เฮากดปึ๊บเพิ่นก็จอดให้ปั๊บตัวได้ฮะป๊าดทุกความเป็นระเบียบเรียบร้อยความมัน แนวใดล่ะ ความสะดวกสบายอยู่ในประเทศไทย คนมาเฮ็ดงานผู้ใดก็ว่าสะดวกสบาย แต่จักละคนอื่น แต่สำหรับบ่าวหลั่งนี่ว่าสะดวกสบายกว่าอยู่บ้านบ่าวหลั่งเท่าใดเท่า และความเจริญนี่บ้านบ่าวหลั่งเทียบบ่ได้พี่น้อง ความเจริญประเทศไทยกับความเจริญประเทศลาวมันคนละแบบ และก็ประเทศลาวนี่ยังบ่ส่ำประเทศไทยก็จักอีกแหล้วร้อยปีข้างหน้าหรือว่า อ่าตอนปลายๆชาติหน้าจังซี่นี่ บ่ดังบ่ได้แม่นว่าบุเว้าบุหรี่ได้นี่เว้าความจริงเอามาความจริงมาเว้ากันได้นี่ จักหน่อยว่าเว้าขี้ตั๋วจังซี่นี่ บ่ดังก็บ่อยากขี้ตั๋วไปตลอดเนาะคืออั่นพ่อใหญ่มนุษย์ถ้ำนั่นล่ะเลาเลาขี้ตั๋วเลาขี้ตั๋วเลาเฮ็ดได้ เลาขี้ตั๋วไปเลาก็จะบ่อยากอายคนบ่ล่ะคนก็เห็นอยู่ว่าบ้านเจ้าของเมืองเจ้าของเป็นแนวใดจังซี่เลาบ่อยากอายบ่ซะให้มาเบิ่งประเทศไทยนี่ นี่บ่ลังสิมากลับมาถ่ายฝั่งนี้พี่น้อง ให้เลามาเบิ่งประเทศไทย เห็นประเทศไทยแล้วเลาสิฮู้ ว่าประเทศไทยมีอิหยังแหน่เป็นจั่งใดแหน่ประเทศไทย ความสวยงาม ความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญ ให้เลามาเบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งแหน่พุ่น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  ประเทศไทยคือประเทศที่ พัฒนาและก็ยังบ่หยุดการพัฒนาขึ้นกว่าเก่าพี่น้อง ป๊าดโธ่ พุ่นพุ่นทุกคนเห็นบ่ ป๊า อันนี้แหละความสวยงามความเจริญของประเทศไทยพี่น้อง หาเบิ่งยาก คันบ่มาประเทศไทยก็บ่เคยเห็นความเจริญส่ำนี้และสิ่งดีๆแบบนี้ ต้องประเทศไทยประเทศเดียวพี่น้องเอ้ยพุ่น ตึกบริษัทก็หลายพี่น้อง อันนี้แหละผู้ใดก็หลั่งไหลมาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยญ้อนว่าประเทศไทยเจริญนี่ทุกคนถนนอยู่ในประเทศไทยความ พุ่นพุ่น อันนี้พื้นที่จังซี่นี่เพิ่นขายเนี่ยหลายเนี่ยฮะ นี่พี่น้อง อันนี้ก็บริษัทที่เพิ่นนี่ตั้งป๊าด ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากพี่น้อง จักหน่อยเว้าไปกันจักหน่อยก็หาว่าบ่ลังเว้าเว้าโอ้อวดเว้าอัน อ่า จั่งใดล่ะเว้าเกินความเป็นจริง แต่สำหรับเว้าบ่ลังเว้ามานี่ก็คือความจริงเบิดเด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งเอาในคลิปนี่แหละบ่ลังก็เห็นในสายตาเจ้าของเลย บ่แม่นว่าว่าเว้าขี้ตั๋ว เห็นอีหลีเว้าอีหลี ตั๋วไปแล้วมันได้อิหยังบ่บ่ลังก็บ่อยากขี้ตั๋ว นี่ทุกคน ความเจริญของประเทศไทยพี่น้อง หาเบิ่งยากทุกคน ทางหน้าบาลังเนี่ยก็สิเป็นไฟแดงทุกคนนี่ทางหน้าบาลังเนี่ยก็เป็นไฟแดง ต้องได้รอไฟแดงนี่ก็ไปเห็นนั่น ทางรถไฟล่ะพี่น้องบัดนี้ เสียนทางรถไฟล่ะทุกคน นี่เห็นบ่พี่น้อง นั่นน่ะ น้ำแข็งเอาหลายมื้อนี้พี่น้องน้ำแข็งเอาหลายโพด น้ำแข็งเอาเต็มรถพุ่นพี่น้อง พุ่นเห็นบ่นี่ยังถ่าไฟแดงอยู่ทุกคนนะนี่เป็นทางรถไฟเด้อทุกคนเด้อ ทางรถไฟอยู่ในประเทศไทยรถไฟน่ะจะเบิ่งแน่พุ่นอยู่กระเทิงหัวอยู่กระเทิงฟ้าทางรถไฟน่ะ บ่แม่นน้อยๆยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากพี่น้องป้า คันบ่มาประเทศไทยก็คือสิบ่ได้เห็นรถไฟพี่น้อง เพราะว่าบ้านบ่ลังบ่เคยมี อันนี้มีฮอดรถไฟ อ่ารถไฟทางเทิงฟ้า รถไฟรถไฟทางอันใต้ดินมีเบิด พุ่นทุกคนพุ่น อ๋อเห็นบ่เห็นบ่ ยังถ่าไฟแดงอยู่ทุกคนตอนนี้ยังถ่าไฟแดงอยู่ ถ่าไฟแดงแป๊บหนึ่งทุกคนนี่นี่เห็นบ่นี่ อันนี้คือทางรถไฟเนี่ยบ่ลังแต่ยังบ่เห็นรถไฟแล่นมานี่ตอนแล้วแต่จังหวะมาจังหวะรถไฟแล่นกับรถไฟแล่นพี่น้องเขาก็สิเห็นพอดีเลย เนี่ยไฟเขียวแล้วทุกคนนี่เห็นบ่ไฟเขียว ไฟเขียวครับไปต่อบ้านนี่พี่น้อง เนี่ย เนี่ย เห็นบ่ตอม่อยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากทุกคน ดูดิ บุญอ๋อทุก เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ พ่นพ่น เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่พุ่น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  ทางรถไฟอยู่ในประเทศไทยพี่น้องเทิงหัวบาลังนี่เห็นบ่นี่พี่น้อง โอ้โห สุดยอดมากพี่น้องเอ้ย ป้าทุก มีทางรถไฟแล้วก็สิมีสถานีรถไฟขึ้นไปอีกเลยพี่น้อง มีบันไดเลื่อนขึ้นไปอีก มีบันไดเลื่อนมีลิฟต์พี่น้องขึ้นไปนะป้าทุก ความเจริญความอลังการพี่น้องความอลังการงานสร้าง ปดปดปดนะเห็นบ่นี่สถานีรถไฟนี่บอลขึ้นนี่ทุกคนนะนี่แหละนี่นี่นี่โครงสร้างทั้งลุมเบิ่งเอาพี่น้องพุด พุด ใหญ่มากพี่น้องใหญ่มากใหญ่มากทุกคนดูดิ พุดอ๋อทุกสะอาดอีกวันนี่ นี่ โอ้สะอาดอีกนี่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 อยากให้พี่น้องเบิ่งนี่เห็นบ่นี่บอลบันไดเลื่อนบอลทางขึ้นนี่เห็นบ่นี่อันนี้คือบันไดเลื่อนนี่ เหยียบปึ๊บกระไลปึ๊บโหลดพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ป๊าโต ยิ่งใหญ่มากทุกคน บาลังกะ เข้ามาซอยนี่พี่น้องก็ไปส่งน้ำแข็งอยู่สามัคคีต่อพี่น้องนี่นี่ อ่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บาลังก็สิจบเพียงส่ำนี้ละพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้บาลังในเด้อทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม